ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนเคยรู้สึกเหนื่อย ทุกคนเคยรู้สึกท้อแท้กับชีวิตบ้างไหมครับ ถ้าทุกคนเคยรู้สึกแบบนั้นนะครับผมก็ลองไปเล่นในเกมนี้ดีครับ <laughs> ทุกคนจะรู้สึกท้อแท้มากกว่าเดิม เกมนี้นะครับก็คือเกม Getting Over It ใน Roblox นั่นเองนะครับ เกมที่จะให้เรานั้นต้องใช้ไอ้ตะปูโง่ๆไม่ใช่ตะปูดิ ใช้ค้อนโง่ๆอันนี้นะครับในการเดินทางไปข้างหน้า ว่าแต่ตัวตัวผมมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้วะเนี่ย ไปเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดมากนะครับผม เพราะว่าเราน่าต้องใช้น่าต้องใช้เวลาเยอะกว่าจะผ่านไปได้นะครับอ่าข้างหน้านี้ผมเรียกมันว่าต้นไม้พญายมนะครับ มันเป็นต้นไม้ที่โหดร้าย ที่เราต้องใช้ความชำนาญนะครับ ในการผ่านมาได้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เรียบร้อย โอ้โห ผ่านมาได้แบบง่ายดายต่อต่อไปครับ ผมเรียกมันว่าเนินพเนจรนะครับ ที่จะมีคนพเนจรมากมายสัญจรผ่านมาตรงนี้นะครับผม ซึ่งเราจะใช้เวลาเพียง ห้า วินาทีในการผ่านเนินนี้ เรียบร้อย เนินพเนจร easy เรายังไม่พอครับ เรายังไปได้อีกครับ ผมเรียกตรงนี้ว่า เอ่อ ภูเขาน้ำตกนะครับ น้ำไม่ตกแต่เราเนี่ยแหละครับที่ตก คือตอนนี้ตัวละครเราแม่งบังตัวเองมากเลยอะ <laughs> มันบังตัวเองมากเลย ไม่เป็นไร เราไต่ขึ้นมาบนไม้พาย บนก้อนหิน บนนี่ บนไม้ บนหลังคา บนหลังคา ผมบอกเลยครับ มันคือ มันชื่อภูเขาน้ำตกครับ เพราะฉะนั้นการตกมันเป็นเรื่องธรรมดาครับทุกคน เออ เราดีดขึ้นมา เกาะไม้พายนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ระหว่างร่องไม้และหินนะครับ เราจะตอก เราจะตอกพื้นลงไป ให้เราเด้งขึ้นมา โอเค เด้งขึ้นมา นี่แล้วเราเกี่ยว ตอนนี้เราเกี่ยวไม้แล้วครับ เราจะค่อยๆดึบ ไปไงวะ โอเค กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่า กลับมาเริ่มต้นกันใหม่น่าจะดีกว่า ขึ้นมา ไม้พาย นี่ ข้ามมาหิน ข้ามมาหินแล้วเรา นี่เกาะ เกาะ ต้องใจเย็นครับ ต้องใจเย็น ทุกอย่างมันมีแบบมีขั้นมีตอน เราอย่าลัด เมาส์มันติดคีย์บอร์ดเนี่ย โอเค โอเค เยี่ยม ตอนนี้เยี่ยม ไม่ไม่ไม่ใจ นิ่งนิ่งนิ่งไว้ นิ่งไว้ ใจเย็น เราต้องตอก ตอกพื้น กูไปอย่างคุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม ผมก็มีธุระเหมือนกัน นี่ไง มันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้ไงครับทุกคน มันเป็นอย่างนี้ไง มันผ่านแล้วไง โอ้โห ใครมันหยุดผมได้ ตอนนี้ผมสามารถผ่านเนินน้ำตกมาได้แล้วครับทุกคน เนินน้ำตกผมผ่านมันมาได้แล้ว ตอนนี้นะครับ เราจะข้ามมันไป ไปยังไงอยู่วะตรงเนี้ย ฮึบนี่ นี่ ไม่รู้ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ ไม่รู้โอ้ย รัวๆไหลเฉย ไหล ตอนนี้ครับจังหวะนี้เรา เรา อึบ อึ เราไม่รู้มาอยู่จุดตรงนี้ได้ยังไง โอเค ขึ้นไปเมื่อกี้ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น ลงมาอีกรอบโอเคนี่ไงมาถังน้ำหุบเขาคนจริงนี่ผมเรียกมันว่าหุบเขาคนจริงนะครับมีแต่คนจริงเท่านั้นที่จะผ่านได้ ซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นเราเป็นคนจริงเราผ่านมันได้ มึงเลิกเด้งกำแพงดินี่ไง นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไงนี่เกาะไม้พายมาแล้วแล้วก็นี่นี่ เมื่อกี้มันใกล้สุดแล้วนี่รอบนี้รอบไม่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 ราคาราคา ก็ถือว่ายังยังไม่ไกลนะครับเรายังไปไม่ไกลมากนะครับผมเออ ถ้า <laughs> ไปไกลกว่านี้ก็คงจะร้องแล้วนี่ไงไม่ยากเย็นอะไรทั้งนั้นอ่ะเราเคยผ่านมาแล้วรอบนึงครับเราจะผ่านความยากลำบากไปได้มันเป็นบทเรียนนะครับอะไรก็ตามที่เรายากลำบากกว่าเราจะผ่านไปได้นะครับครั้งต่อมาถ้าเราเจอมันเราจะสามารถแก้มันได้ง่ายๆครับผมเหมือนกับการปอกกล้วยนะครับแล้วก็ เอาเข้าปากนะครับผมขอร้องแหละ เอากูเอากูไปจากที่นี่ทีอืมยังไงยังไงมันเป็นอย่างนี้เหตุการณ์เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ขออนุญาตแซงหน้านะครับขออนุญาตแซงหน้านะครับ กลับมาใหม่ไงกลับมาพร้อมกับความแค้นกลับมาพร้อมกับความแค้นและความเซียนเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไง <laughs> แป๊บหนึ่งใจเย็น อึ๊บ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ ปึ๊บ ยังไงต้องต้องยังไงต้องปึ๊บอย่างนี้ คือคอเราอยู่ไหนเนี่ยปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเล่นไปนะเป็นเล่นไปเป็นเล่นไปนะ เอ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงเรามาไกลเกินย้อนไปเอ้ยเกาะเกาะขอร้อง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 อย่าอย่าล่วงจากตรงนี้ขอร้อง ขึ้นมาเฮ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาจูจูไว้จูจูไว้อืมเอ้ยอย่างนี้เลยปะล่ะเฮ้ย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 แปลกๆนี่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เหตุการณ์มัน อืม อืม ขอร้อง เออขอไปเชียเฮ้ย หมุนไปดิข้อมือข้อมืออ่ะข้อมือเออค่อยๆค่อยๆยึบค่อยๆยึบ อ่า ไอ้ไอ้ไอ้ โอเค โอเค วู้ฮู้วู้ฮู้ โอเค แล้วจะไปยังไงวะแม่งชันโคตรๆเลยตรงนั้นอะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วฮึบ เฮ้ยโอ้ชิตโอ้ชิตมันไกลมันไกลเกินไปเกินกว่าจะรับไหวขอร้องขอขอขอกลับขอกลับขอกลับไปไปไปแท่นเหล็กเมื่อกี้แท่นแท่นเหล็กแท่นเหล็กแท่นเหล็กไม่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 ใช่แท่นเหล็กนี้ไม่ใช่ท่อนี้ไม่ใช่ท่อเหล็กแท่นเหล็ก มาไงมาไงมาไงโอ้โหกลับมาอีกครั้งเนี่ยไม่ได้ฟุกนะรอบรอบก่อนที่ขึ้นไปนะไปมึงเลิกพูดดิมึงเล่นก่อนแล้วมึงค่อยพูดทีหลังฮู้กลับมาอีกแล้วสนุกจังเว้ยเกมนี้มันสนุกเฉยๆนี่ไงนี่ไง จูจูก่อนจูจูก่อน แล้วเราก็เด้งข้างหลังปะโบ๊ะบะ นี่ไงนี่ไง แล้วก็ไปไปอย่างเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยกลับมา ขอบคุณแท่งเหล็กกลับมาแท่งเหล็กแน่แหละแท่งเหล็กนี้ที่เราอยากมาไม่ใช่ไอ้ท่อเหล็กนั่นเข้าใจป่ะขอบคุณครับมันต้องแบบไปไต่ปั๊บอย่างเงี้ยมันต้องแบบ ปึ๊บ อืม อืม โอเคโอเค I got it bro I got it I can do it bro ว้าวทำได้แล้วเว้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด กลับมาอีกครั้งไง โอ้โห นี่แหละที่เราอยากอยู่แล้วเราก็เด้งตูดขึ้นไปโป๊ะปะ นี่เหตุการณ์เป็นอย่างนี้โอเคเราก็ต้องไปยืนไปยืนอยู่บนบนโคมไฟ อ่าไม่ใช่โอเคยืนอยู่บนโคมไฟแล้วก็ฟึบ ฟึบ ไอ้ยัง พอไอ้ชี่ ใจเย็นใจเย็น ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้มันดีแล้วลงมาทำไมโอเควัยรุ่นกันดั้มชุดกันดั้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ เราจะต้องผ่านช่องแคบ กลับมานี่อีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่า ยังอยู่ในจุดที่รับได้ ไม่เชื่อคุณเล่นมายี่สิบนาที กลับมาเจอหลังคานี่อีกแล้วเหรอ ฮะ กลับมาเจอหลังคานี่อีกแล้วเหรอโอเคแท่งเหล็ก เฮ้ยกลับมาเจอกันอีกครั้ง อืมกลับมาอีกครั้ง โอเค เฮ้ยเยี่ยม